เราก็เลยบอกกับเขาไปว่านี่ TV MAN นายต้องไปทำความสะอาดบ้านไปสิอ่ะแล้วเขาก็มายืนเล่นกดโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอา เอาแหละทุกคนจะบอกว่าภารกิจในวันนี้นะคะใน Brookhaven ของเรานั้นบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะภารกิจของเราก็คือจะมารับสมัครแม่บ้านนั่นเอง วันนี้เราจะลองมาเป็นคนรวยดูนะจ๊ะมามาปลอมตัวเป็นคนรวยสักวันหนึ่งละกัน แต่ว่าการแต่งตัวของเราตอนนี้เนี่ยคือเสื้อผ้านี่ก็พอได้แล้ว แต่เราจะมาทำให้ดูรวยขึ้นไปอีก โดยการที่เราเนี่ยจะไปทำการแต่งตัวใน map Brookhaven โดยที่ไม่เสีย Robux สักบาทนะ แล้วก็มาพิมพ์หาคำว่ารวยนะจ๊ะ พิมพ์ภาษาไทยก็ขึ้นเหมือนกันนะ มา อุ้ยแต่ว่ามันก็มีอันนี้นะ นี่มีเงินนะจ๊ะ โอ้โห รวยไม่รวยทุกคนนะ คนรวยที่แท้ true นะคะ อันนี้ก็เป็นเงินเหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองใส่ item นี้ดิ มันเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห หัวเป็นเงินเลย เฮ้ยแต่ว่าเอาเป็นป้ายนี้ดีกว่าทุกคนนี่ มันจะมีคำว่า rich นะคะนี่หรือคำว่ารวยนะ แปลว่ารวยอยู่บนหัวแบบนี้อ่ะแต่งแค่นี้แหละก็ทำให้เราดูรวยแล้วนะคะ แค่มีเงินรอบๆตัว คิดดูรวยไม่รวย เรานะคะก็ไปสร้างคฤหาสน์หลังใหม่ดีกว่านะ เพราะว่าคฤหาสน์นี้มันหลังใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราทำความสะอาดคนเดียวไม่น่าไหวแน่นอน เราก็เลยจำเป็นที่ต้องรับสมัครแม่บ้าน เอาแหละใครจะมาเป็นแม่บ้านให้เราบ้าง บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยยอมมาเป็นแม่บ้านให้กับเรา พี่นิวนะคะจะยกบ้านหลังนี้ให้เขาไปเลยอ้าวมาดูกันนะคะโดยการไปชวนคนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะทุกคนนะอ่ะมาดูกันซิว่าจะมีใครแบบจะมาเป็นแม่บ้านให้กับเราบ้างไฮเธอ เธอสนใจจะมาเป็นแม่บ้านไหมจ๊ะ เรารับสมัครแม่บ้านอยู่นะ เธอดูจากการแต่งตัวเราก็ได้นะ คิดดูสิว่าเรารวยไม่รวยอ่ะ มีเงินเยอะขนาดนี้นะ เอาเงินมาโชว์เลย เธอก็บอกว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ เธอบอกว่าไม่นะนี่ <laughs> เดี๋ยวทำไมไม่ยอมมาเป็นแม่บ้านเราอะนี่ เธอพิมพ์มาว่า no นะ แต่ว่าเราก็ยังพยายามอยู่นะคะ เราก็บอกกับเธอไปว่าได้โปรด ได้โปรดเธอนะ มาเป็นแม่บ้านให้กับเราเธอนะ จะมีใครไหมเนาะมาเป็นแม่บ้านให้กับเรา อุ๊ย จะบอกว่าคนนี้แต่งเป็นชุด maid เลยนะเนี่ย นี่แต่งเป็นชุดแม่บ้านเลยอะไหนๆเธอคนนี้ก็แต่งเป็นแม่บ้านแล้วเนี่ย เราก็เลยชวนเธอคนนี้เลยดีกว่านะ นี่เธอ เธอสนใจมาเป็นแม่บ้านให้กับเราไหมฮะ เธออ้าวเดี๋ยวบอกนะว่าเธอเป็นแม่บ้านของบ้านหลังนี้ เอ้าสนใจไหมจ้ามาเป็นอ่ะเอาไม่สนใจด้วยวิ่งเข้าบ้านไปเลย เอาล็อกบ้านด้วยเป็นไงล่ะ งั้นเรามาบ้านหลังนี้ดีกว่านะ เพราะเห็นว่าบ้านนายคนนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ อยู่แบบสมถะ อยู่แบบประหยัดนั่นเองนะ เราแบบว่าลองกดกิ่งให้เขามาเป็นแม่บ้านเราไหม แต่พอเรากดกิ่งไปแล้วเขาไม่อยู่ในบ้านน่ะ เขาไปไหนอะหรือว่านายคือเจ้าของบ้านอย่างนั้นหรอ นายหรือเปล่าอ้าวไม่ต้องถอยนะ เราเป็นคนรวยนะ เราไม่ใช่ผีเด้อ นี่นายนายอยากมาเป็นเอ่อแม่บ้านของเราไหม เราก็บอกกับเขาไปนะว่าเราต้องการแม่บ้าน นายจะมาเป็นแม่บ้านเราไหม เอาไหมล่ะฮะเอาบอเอาไหมเอาบอโอ้ รู้สึกว่าไม่น่าจะมาเป็นแม่บ้านนะนี่เขาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วอ้าวยังไงเนี่ยเหมือนกลัวเราด้วยอ้าวเจอคนกลุ่มใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนอินโดนีเซียแน่นอนนะคะเพราะว่าพูดภาษาอินโดนีเซียเราก็เลยพิมพ์ไปว่าฉันต้องการแม่บ้านมีใครอยากมาเป็นแม่บ้านให้กับเราไหมมีไหมจ้าฉันต้องการแม่บ้านจ้า แล้วเขาก็หันหน้ามามองเรากันคือเขามองเราแล้วเราก็มองเขาแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าโอคามุเมียอปะอาจะ อ่านไม่ออกอ่ะ ภาษาอินโดนีเซียสวัสดีจ้า Cameraman นี่ Cameraman นายสนใจมาเป็นแม่บ้านให้กับเราไหมพี่นิวนะก็ทำการทักทาย Cameraman บอกว่าเราต้องการแม่บ้านถึงแม้ว่าเราจะเป็น Cameraman นายก็มาเป็นแม่บ้านให้กับเราได้นะนายคุยกับเราสักหน่อยสิต้องการบอมัดมือชกเลยดีกว่าทุกคนนี่โดยการแบบว่ากดขออุ้มไปเลยนะเอาดูสิให้อุ้มไหมรู้สึกว่าตอนนี้เอาเดินหนีซะแล้ว Cameraman นายสนใจมาเป็นแม่บ้านให้กับเราไหมเราชอบนายมากเลยนะดูสินายแต่งเท่มากเลยอะมาเป็นแม่บ้านให้กับเราเถอะนะ Cameraman ได้โปรด please สรุปแล้วเขาหายไปเลยจ้ะเขาไม่คุยกับเราเลยจ้ะนี่เราหาแม่บ้านมาประมาณสิบปีแล้วนะยังไม่ได้สักคนเลยเนี่ยเฮ้ยไง TV Man นายสนใจมาเป็นแม่บ้านให้กับเราไหม TV Man แบบว่าทักทายตอบด้วยอะแล้วก็บอกเขาไปว่าเราต้องการแม่บ้านอะเออนายเป็นแม่บ้านให้กับเราได้ไหมได้ไหมเฮ้ยเขาบอกโอเค เฮ้ยงั้นก็มาเลยมาเออโดดข้ามรั้วมาเลยเออทำไมนายไม่ออกประตูล่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นายออกประตูดิเออบ้านนายนี่เองนะงั้นเราแบบว่าขออุ้มนายแล้วกันนะนี่ให้เราอุ้มเลยมาจ้ะเราก็ไปที่คฤหาสน์เราเลยนะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวขอสร้างก่อนเพราะว่าเราเปลี่ยนเซิร์ฟนายต้องมาเป็นแม่บ้านให้กับเรานะมาเลย come on let's go ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้ TV Man มาเป็นแม่บ้านให้กับเรานี่แล้วตอนนี้ TV Man ก็เดินตามเรามานะไปเลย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 เออเดินนำหน้าเจ้าของบ้านด้วยอ่ะเข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่เดี๋ยวพึ่งดินายฟังเราก่อนนายต้องมาเป็นแม่บ้านให้กับเรานะนายจะมาเดินเฉิดฉายขนาดนี้ไม่ได้เอายังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่นายใจเย็นนะเดี๋ยวนายฟังเราก่อนนายฟังเราก่อนนะอ้าวไปไหนแล้วนะเดินไปทั่วเลยนี่แล้วเราก็บอกเขาไปว่านี่นายเป็นแม่บ้านนะพ่อบ้านก็ได้อะแต่ว่านายเนี่ยต้องไปทำความสะอาดบ้านนะนายจะมาเดินรอบบ้านแบบนี้ไม่ได้ นายฟังเราก่อน TV Man แล้วเราก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยนายเป็น maid นะนายเป็นแม่บ้านนะนายทำการเปลี่ยนชุดเป็นแม่บ้านเดี๋ยวนี้นะ TV Man ได้โปรดเถอะนะเราอุตส่าห์จ้างนายมาแล้วแล้วนายก็ตกลงอ้าวเข้าไปในห้องน้ำอีกแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปเลยคราวนี้ TV Man เฮ้ยนายฟังเราก่อนแล้วนายมายืนทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นายฟังเราก่อนได้ไหมหรือว่าเขากำลังเปลี่ยนชุดหรือเปล่าเขายืนนิ่งแบบนี้อ่าไม่แน่นะเฮ้ยนี่ไงเขาเปลี่ยนแล้วอุ๊ยเห็นโฉมหน้าของ TV Man แล้วเขาหน้าตาแบบนี้เหรอเนี่ย อ่ะอ้าวเดี๋ยวนะเปลี่ยนหัวเฉยๆ เอ้เราก็นึกว่าจะเปลี่ยนชุดเป็นแม่บ้านเขาเปลี่ยนหัวเฉยๆนะนี่นายนายต้องไปทำความสะอาดนะเราก็เลยบอกกับเขาไปว่านี่ TV MAN นายต้องไปทำความสะอาดบ้านไปสิอ่ะแล้วเขาก็มายืนเล่นกดโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอา <laughs> อุ้ยตกใจหมดใครเนี่ยใครเข้ามาในบ้านตกใจหมดเลยเออ TV MAN นายต้องไปทำความสะอาดบ้านนายฟังเราไหมอ้าวไม่ฟังเราอีกเดินหนีอีก <laughs> อ๋อน้องคนนี้เป็นเอ่อเป็นแฟนคลับเรานะคะเออ TV MAN นายฟังเราหน่อยนะนายต้องไปทำความสะอาดบ้านนะเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราทำการแบบว่าส่งที่ดูดฝุ่นนะหรือว่าที่ถูพื้นให้กับ TV MAN ดีกว่านะอ้าวเขาหายไปไหนแล้วล่ะอ้าวเดี๋ยวนะเขาหายไปไหนแล้ว TV MAN เอาอย่าบอกนะว่าออกจากบ้านเราไปแล้วบ้านก็หลังใหญ่ซะด้วยจะหากันเจอไหมเนี่ยเอาดู <laughs> หายไปไหนแล้ววะเราอุตส่าห์จ้างนายมานะนี่อ๋อนี่ไงเขาอยู่หน้าบ้านนี่ไงอ่าอะไรเนี่ย เออนี่เธอรับเลี้ยงฉันได้ไหมเออขอโทษนะเจ้าของบ้านอยู่นี่จ้ะเจ้าของบ้านอยู่นี่ <laughs> ไม่ใช่ TV MAN จ้ะอ่ะเดี๋ยวเราส่งที่ดูดฝุ่นให้กับ TV MAN แล้วกันนะดูซิว่าเขาจะรับไปไหมนายต้องไปดูดฝุ่นนะ TV MAN นายต้องรับที่ดูดฝุ่นไปจ้าอ่าเขารับไปแล้วนะจ๊ะโอเคเข้าไปดูในบ้านจ้าหน้าบ้านไม่ต้องดูดจ้าเข้าไปดูในบ้าน <laughs> ฟังเราหน่อยดินี่นายเออเข้ามาโอเคอ่าตอนนี้นะ TV MAN ของเราเริ่มแบบว่าทำการปฏิบัติการทำความสะอาดบ้านแล้วนะเราจ้างนายมาเออนายต้องดูดให้คุ้มนะบอกเลยว่านี่แค่ลงรถนะอ่ะตอนนี้เขาก็ขึ้นไปดูดบนบ้านแล้วแล้วก็คอยดูผลงานเขานะว่าเขาแบบว่าดูดดีไหมโอเคนี่จ้าในขณะที่น้องแฟนคลับคนนั้นยืนงงจ้าเราก็เลยบอกกับน้องแฟนคลับไปว่าสนใจเป็นแม่บ้านไหมคะ <laughs> เอาดูนะเอาน้องแฟนคลับหายไปไหนแล้วตอนนี้ TV MAN ก็หายไปแล้วด้วยบ้านหลังใหญ่จัดอ่ายังดูดอยู่ยังดูดอยู่จะบอกว่า TV MAN ขยันมากนะคะดูดรอบบ้านเลยอะโอ้โหขยันไม่ขยันคิดดูสินั่นนี่นายนายดูดพอแล้วแหละเดี๋ยวเราส่งไม้ถูพื้นให้กับเขาดีกว่านะแล้วเราก็ส่งเป็นไม้ถูพื้นให้กับเขานะฟึบอ่ะมาดูนะคะเปลี่ยนเป็นไม้ถูพื้นได้แล้วอ่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นถูพื้นแล้วนะคะบอกเลยว่า TV MAN ขยันมากนะสมกับที่เราจ้างมาเป็นแม่บ้านเอาเลยจ้าอ่ะอ่ะถูแค่นี้เหรออ้าวทำไมอ่ะฉันเหนื่อยแล้วอ่ะไม่เอาแล้วฉันว่าฉันกลับไปเป็น TV MAN เหมือนเดิมดีกว่าไม่อะฉันไม่ทำแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ทำแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเขาก็ดูดฝุ่นให้กับเรานะเออเขาก็ทำนะนี่เราก็เลยบอกเขาไปว่าเราให้บ้านหลังนี้กับนายนะดูซิว่าเขาจะตอบเราว่ายังไงเพราะว่าเราบอกเขาไปว่าเราจะให้บ้านหลังนี้กับเขาดีใจไหมดีใจหน่อยเถอะอ่าดีใจนะคะมีเต้นด้วย <laughs> อ๋อเขาเต้นเขาใจว่าเขาก็ดีใจอยู่เด้อโอเคจ้ะ TV MAN ก็ดีใจอยู่นะจ๊ะแล้วคราวนี้เราก็ให้บ้านหลังนี้กับเขาไปเลยนะคะแล้วเราก็จะออกไปอยู่นอกบ้านมาจากฟึบนี่ เพราะว่าถือว่าเราได้ให้บ้านที่เขาไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาส่องเขากันดีกว่านะคะว่าเขาจะใช้ชีวิตในบ้านหลังใหญ่นี้แบบไหนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ใช้กล้องวงจรปิดนะคะ เมื่อกี้เห็นเขาอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ จะบอกว่าเขากำลังว่ายน้ำอยู่ นี่ไง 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 เขากำลังว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ เอาหัว หัวทีวี หัวทีวีจมลงมาแล้วอ่าเขากำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นะ ถึงว่าสงสัยว่าต้องติดกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย คือแบบว่ามองไม่ทั่วถึงเลยอะและแล้ว TV MAN ของเราก็หายไปไหนก็ไม่รู้ อ้าว ปรากฏว่าเขามายืนข้างๆเรา <laughs> เอ้เราก็ว่าไม่เห็นเขาอยู่ในบ้านนี่เขามายืนอยู่กับเรานะคะ อ๋อ นายมีรถด้วยเหรอเนี่ย ดูดิ เขียนว่า TV MAN Only นะคะ โอ้โห มีรถประจำตัวด้วยนะ อ๋อ ปรากฏว่าเขาขับรถขึ้นไปบนบ้าน ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาจะไปไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราก็ทำการเปิดลงรถให้กับเขานะจ๊ะ เอ้ย รถนายก็อุตส่าห์เข้าไปได้น้องรถสูงขนาดนี้ นายอยากทำอะไรนายก็ทำเลยนะ เพราะว่าถือว่าเราให้บ้านหลังนี้กับนายแล้ว เพราะนายยอมมาเป็นแม่บ้านให้กับเรา เอ๊ะ หรือว่าพ่อบ้าน เอาล่ะทุกคนรู้สึกว่าภารกิจในวันนี้ของเราสำเร็จนะคะเพราะว่าเราได้แม่บ้าน เอ๊ะ หรือว่าพ่อบ้าน เออ นั่นแหละ เราได้ maid นะคะ มาด้วยนะ แถมว่าเป็น TV MAN ด้วยนะคะ ได้ TV MAN มาเป็น maid ด้วย <laughs> ครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไร มาติดตามกันดูนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ แล้วคราวนี้เราก็บอกกับ TV MAN ไปว่า เราอยากเห็นหน้านายอะว่าหน้านายเป็นยังไงอะนายช่วยถอดทีวีออกได้ไหม เราอยากเห็นโฉมหน้าของนายอะได้ปะได้ไหมล่ะ เราไม่ได้บอกว่าให้นายเอาน้ำปั่นมาดื่มนะ เราอยากเห็นหน้านาย